ใครรู้บ้างว่าใต้สะพานเนี่ยมีตลาดที่ขายของกินถูกมากอยากรู้ว่าคือที่ไหนดูให้จบเดี๋ยวมาบอกพิกัดท้ายคลิปแล้วถ้าถามว่าราคาถูกขนาดไหนก็นี่เลยข้าวมันไก่กล่องเนี้ยแค่
ถ้า ออ
ยี่สิบบาท
ก๋วย
เตี๋ยว ยี่สิบ บาทก็มีร้านนี้คือคนต่อแถวเยอะมากเพราะราคาดีงามสุดๆพวกของหวานเนี้ยอย่างละ
แล้ว สุด
สิบ บาทเองอะแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยขนมจีบแค่ชิ้นละ หกบาทคิวไม้ละ
บะหมี่
ห้า บาทอะเอาดีมอนก็ช็อตละแค่
แซล
ยี่สิบบาทถังแตกนี่ก็หากินยากมากไม่ค่อยเจอใครขายเลยอะแค่
ขนม มี
ยี่สิบ บาทก็กินข้าวกล่องได้ที่นี่คือไม่ได้ถูกอย่างเดียวนะแต่ว่าของกินมีให้เลือกเยอะสุดๆมันมีหลากหลายอ่ะจะของข้าวของหวานก็มีครบกินเล่นจุกจิกอะไรแบบเนี้ยก็มีเขายังมีพวกผลไม้ขายด้วยนะไซมัสคัทเนี่ยถุงละห้าสิบบาทเองชุดหมูกระทะชั่งกิโลหรือจะเป็นของสดเนี้ยก็มีขายด้วยมาท้ายตลาดหน่อยก็จะเจอพวกร้านรองเท้าเสื้อผ้าของเล่นของสะสมอะไรแบบเนี้ยขายด้วยนะตลาดเขาก็ไม่ได้เล็กๆนะทุกคนยาวจนไปสุดนู่นเลยกัดที่ตลาดบางซ่อนเลยตรงใต้สะพานริมทางรถไฟนะเคยไปมาแล้วก็มาเม้นบอกกันด้วยนะ
แล้ว คือ ของ อ๋อแล้ว องุ่น ชุด เดิน ตลาด พิ จะอยู่ ใคร